สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เขาบอกว่าทุกๆการเดิน ย่อมมี ที่สิ้นสุดเสมอนะครับโชคดีมีชัยกับทุกๆเส้นทางที่เลือกเดินเด้อคำแพงยินดีที่ได้รู้จักกันบักหลานิสัยดีนะครับน่ารักกับอ้ายเสมอดูแลอ้ายดีนำทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านจะเก็บความทรงจำดีๆเด้อคำแพงหวังว่าคงมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกนะจากเอกวีรศักดิ์นะครับก็คือสมาชิกในองค์กรหมอลำเสียงวิหกนะก็ออกมาพูดเองเลยนะครับงานนี้ เบสนพนันนะครับเขาก็ ขอบคุณความฮักความเมตตาจากบอสนกและแม่นุมากๆนะครับที่ได้ให้โอกาสเบสขึ้นร่วมแสดงบนเวทีหมอลำเสียงวิหกอันทรงเกียรตินี้แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่เพื่อนพี่น้องทุกคนที่คอยดูแลที่คอยให้ความรู้ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกคนที่คอยสั่งสอนนะครับสองฤดูกาลที่อยู่ในรั้วบ้านของหมอลำเสียงวิหก ผมมีความสุขมากๆครับขอบคุณพี่ๆแม่ๆแฟนคลับที่คอยเชียร์คอยให้กำลังใจนะครับอย่าลืมคิดถึงเบสนพนันนำเด้อครับ มีโอกาสไว้พบกันใหม่ครับรักและคิดถึงทุกคนในครอบครัวเสียงวิหกนะครับโอเครับทราบจ้านะน้องเบสก็เป็นอีกหนึ่งในบุคลากรของหมอลำเสียงวิหกนะครับเราก็ขอให้น้องเบสนพนันเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญนะในครั้งนี้ก็ได้ถ่ายรูปคู่กับ บอสนุแล้วก็บอสนกนะครับหัวหน้าแห่งวงเสียงวิหกก็เป็นอะไรที่ดีมากๆสุดๆเลยนะฮะบนเส้นทางเดินของศิลปินสายหมอลำนะครับก็ขอให้โชคดีในการ เดินทางนะครับทีละก้าวทีละก้าวบนเส้นทางของศิลปินอ่าขอให้ มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานและน้องเบสนะ แล้วก็ จะบอกยังไงดีครับก็คือไม่ว่าจะ ไปบนเส้นทางไหนก็ขอให้สุขสมหวังนะพระเอกเบสยังไง บรรดาเหล่าแม่ยกพ่อยกเขาก็รออยู่ ครอบครัวเสียงวิหกเขาก็ให้กำลังใจกันตลอดอยู่แล้วนะครับยังไงก็ขอให้น้องเบสมีความสุขมากๆเลยนะฮะ นะครับบางคนก็บอกว่าเนี่ยแหละคือฝาแฝดเอกวีรศักดิ์ <laughs> ใช่หรือเปล่าเอ่ยนะครับก็น่าเหมือนกันขนาดนี้น่าจะใช่อยู่มั้งแฝดเอกวีรศักดิ์หรือเปล่านะ บักลาไปอยู่ใส่เนาะนะแม่ฮักอยู่เด้อมือปิดวงแม่อีโตนบักลาบ่ได้มาไลคือหมู โอ้ยไปใส่อีกแม่ละจอบมองหามาหลายมือแล้วคิดแล้วว่าต้องออกแบบนี้ลุงเอกคิดฮอดลุงเอกเด้ออย่าไปใส่เด้อลุงเอกนะครับ <laughs> ก็น้องก็กล่าวมาแบบนี้เนาะโอเค ก็คือให้น้องเบสมีความสุขไปเลยกับบนเส้นทางของน้องเบส ทุกคนมีสิทธิ์เลือกเส้นทางนะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่กับที่แต่ตรงไหนอยู่แล้วสบายใจ ทุกเส้นทางเดินนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยมันคือเวของเรานะครับ เราเลือกสรรสร้างสิ่งที่ดีที่สุดก็ไปตรงนั้นนะครับ ยังไงบอสนุกับบอสนกแล้วก็เอกวิรศักดิ์เนี่ยก็ยังเป็นคนที่รักเราเสมอเนาะแล้วก็รวมถึงพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับก็ยังรักและคิดถึงเราเสมอนะครับโอเคนะ วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตก็รอช่วงหน้าละกันนะครับ สวัสดีครับ